สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับพวกเราร้านเฮงซาวด์แล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้เรามาอัปเดตสินค้าที่เข้ามาใหม่นะครับผม เอาเฉพาะสินค้าที่เข้ามาใหม่แล้วกันเนาะเพราะว่า ช่วงนี้ของเข้าเยอะนะครับผมพี่ๆท่านไหน ที่สนใจจะมาดูของที่ร้านนะครับผมก็สามารถ โทรตามเบอร์โทรนะครับผมที่ผมขึ้นให้อยู่ตอนนี้นะครับผมสอบถามเส้นทางหรือว่าเข้าไปใน Google Map พิมพ์คำว่าร้านเฮงซาวด์แอนด์ไลท์นะครับผมมันก็จะเด้งขึ้นมาแล้วพี่ก็จับตาม ใน map ได้เลยนะครับผมสำหรับท่านที่จะจับตาม จี พี เอส นะครับผม โอเคนะครับผมร้านเรายังรับซื้อเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับผมและอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับเครื่องเสียงเหมือนเดิมพี่ๆท่านไหนที่ที่ต้องการจะขายเครื่องเสียงนะครับผมก็เชิญเลยที่ร้านนะครับผม โอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาชมสินค้ากันเลยนะครับผม สินค้าตัวแรกนะครับผมเป็นตู้ ซับเบสนะครับผมสิบแปดนิ้วแผ่นดินไหวนะครับผม จากค่าย พี เอส Audio ร้อยเอ็ดนะครับผมแน่ สวยๆนะครับผมขอบเหล็กนะครับผม ด้านข้างก็จะประมาณนี้ ด้านหลัง นะนะครับผม สภาพดีนะครับผมสภาพดีผมบอกเลยเนี่ย สวยครับ ตัวนี้มีอยู่สองใบนะครับผม เราขายกันแค่ราคาใบละนะครับผมใบละหนึ่งพัน ห้าร้อยบาทนะครับผมหนึ่งพันห้าร้อยบาทก็พอราคาช่วงนี้อะไรก็ถูกนะครับผม ตู้เปล่านะครับผมใบละหนึ่งพันห้าร้อยบาท นะพี่ท่านไหนชอบจัดเลย ถัดมาเป็นตู้ลำโพงซับเบสสูตร บี วี นะครับผมจาก ค่าย พี เอ็น Audio นะครับผม มีทั้งหมดอยู่สองใบตัวนี้เป็นงานท็อปนะครับผม เหลืออยู่สองใบเพราะว่าลูกค้าเขาแบ่งไปแล้วส่วนพี่ๆท่านไหนสนใจที่ที่จะอยากได้สองใบนะครับผมก็มาเอาได้เลย นะครับตอนนี้เหลือสองใบตะแกรงปั๊มนะครับผมเนี่ยตะแกรงปั๊ม เป็นงานท็อปนะครับผมตัวนี้ ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับผม ด้านหลัง แน่นะครับผม <coughs> สำหรับตู้ บี วี นะครับผม ตู้ บี วี จากค่าย พี เอ็น Audio มีอยู่สองใบงานท็อปเราขายกันที่ราคานะครับตู้เปล่า ใบละ สองพันสองร้อย บาทนะครับผม สองพันสองร้อย บาทตัวนี้งานท็อปถ้าเป็นหน้างานแล้วเราก็จะขายกันอยู่ประมาณ สองพันห้าร้อย สองพันหกร้อย นะครับผมแต่อันนี้ ตามสถานการณ์เหมือนเดิมนะครับผมเราขายแค่ตู้ละใบละ สองพันสองร้อย บาทนะครับผมกลางสิบห้านิ้วนะครับผม หนึ่งคูณหนึ่งแหลมหัวจรวดหรือปากแต่ก็ได้นะครับผมมีทั้งหมดอยู่สี่ใบ ตัวนี้ขายอยู่ที่ใบละ แปดร้อยบาทนะครับผมนี่แหละมีมือจับเหล็ก แขนได้ตั้งได้นะครับผม ด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็นเพจนะครับผม นะครับด้านหลังก็จะเป็นเพจแบบนี้นะครับ แน่นะครับผม มีอยู่สี่ใบนะครับผมเราขายอยู่ที่ใบละแปดร้อยบาทนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นตู้แผ่นดินไหวนะครับผมอีกสี่ใบ ตัวนี้ผมบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับผม ตัวนี้เป็นขอบเหล็ก ตะแกรงปั๊มนะครับผมเนี่ยตะแกรงปั๊มนะครับผมอย่างสวยนะ ด้านข้างมือจับเหล็กนะครับผมตู้ละ สี่ตัว อ่ะให้ชมกันก่อนนี่ครับเนี่ย สวยๆเลยนะครับผม เนี่ยตะแกรงปั๊มขอบเหล็กมือจับเหล็ก มาตรฐานครับตัวนี้ สวยๆเลยนะครับเนี่ยด้านหลัง สภาพประมาณ แปดสิบห้านะครับผมประมาณนี้ นะครับผมด้านบน ตัวนี้มีทั้งหมดอยู่หกใบนะครับผมเนี่ยอีกสองใบ สวยไร้ที่ตินะครับผมตัวนี้ สวยมากเป็นตะแกรงปั๊มด้วยนะครับผม ตัวนี้เราขายกันอยู่ที่ราคาใบละพันแปดนะครับผมหนึ่งพันแปดร้อยบาท มีอยู่หกใบสามารถแยกสองสี่หกได้หมดนะครับผมขอให้เป็นคู่ ที่พี่ท่านไหนชอบแบบไหนก็ มาเอาเลยนะครับผม ตู้กลางก็ยังอยู่นะครับผมเครื่องหม้อหนึ่งไฟไอเครื่องปั่นไฟ เจ็ดจุดเจ็ด ก็ยังอยู่ นะครับ อ่าเสียงกลางใบละเจ็ดร้อยห้าสิบก็ยังอยู่นะครับผมนี่แหละมือจับเหล็กสีร่อนหน่อยก็ไปเราไปทำสีเอานะครับผมไม้ยังแน่นอยู่ นะครับผมสวยๆ ตัวนี้ใบละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับผม เบส เน็กโซนะครับผมก็เหลือสองใบนะครับผมใบละ หนึ่งพันบาทนะครับผมสิบแปดนิ้ว แล้วก็จะมีตู้ ที เอ ที เอ เป็นสูตรเบสของเขาเลยนะครับผมตัวนี้งานท็อปตะแกรงปั๊ม มือจับเหล็กแบบทรงใหม่นะครับผม ด้านหลังนะครับผม สลัก เอส หนึ่งแปด ตัวนี้อยู่ใบละ สองพันสองร้อย บาทเหมือนกันนะครับผมเป็นสูตรจาก ที เอ ไทย Audio งาน ซี เอ็น ซี ไม่ได้ตัดมือเด้อตัวนี้ตัดเครื่องนะครับผม อ่านะครับผม แล้วก็จะมี บี พัน นะครับผม บี พัน ตู้เบสตู้ซับเบสสูตร บี พัน สิบแปด นิ้วอีกสองใบ ตะแกรงลายนี้นะครับผม สวยเหมือนกัน สีอาจจะซีดเราไปทำสีเอาใหม่แต่ไม้ยังแน่นนะครับผม มีอยู่สองใบตัวนี้อยู่ที่ใบละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับผม หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับผมมีมีสองใบ แล้วก็กลางแหลม กลางแหลมสิบสอง สองคูณหนึ่ง มีทั้งหมดอยู่สี่ใบผมขายโลแล้วกันเนาะมันเป็นหน้าผ้านะครับผมหน้าผ้าแกะได้ ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวผมให้ดูข้างใน นี่ครับข้างใน นี่ งานดีครับตัวนี้ ใส่แหลมจรวดปากแต่ได้นะครับ ข้างใน ตัวนี้มีอยู่สี่ใบ ผมขายโลใบละห้าร้อยบาทนะครับผม มาเอาได้เลย แขวนได้ตั้งได้เหมือนกันนะครับผมไม้อัดแท้ ด้านหลังก็จะเป็นสเปคคอนนะครับผมขายตามสภาพนะตัวนี้ เอาราคาใบละห้าร้อยพอนะครับผม แล้วจะเป็นตู้กลางแหลมสิบห้านิ้ว งานธรรมดาตัวนี้ก็ใบละห้าร้อยมาดูได้นะครับผมตัวนี้ใบละห้าร้อยข้างในมีบุใยแก้วด้วยนะครับผมนะหรือว่าจะเป็น พี เอส สิบสองนะครับผม พี เอส สิบสอง อยู่ที่ใบละเจ็ดร้อยห้าสิบบาท คู่ละพันห้านะครับผม พี เอส สิบสองสวยๆนะนะครับผม น่าจะเป็น อาร์ ซี เอฟ นะครับ อาร์ ซี เอฟ แล้วกันนะครับ อาร์ ซี เอฟ นี่ครับเป็นตู้ อาร์ ซี เอฟ สิบสอง นิ้ว คู่ละพันห้านะครับผมอ่ะคลิปนี้ก็จะมีเฉพาะตู้ลำโพงนะครับผมแล้วก็ดอกลำโพงนิดหน่อยนะครับ ดอกทำนะครับผมดอกทำดอกละพันหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับผมเอ่อ พี หนึ่งแปดหนึ่งแปด พี ซี เอ็ม ดอกละพันสี่นะครับผมแล้วก็จะมีไอบ้าไอบ้าวอยซีพันสองร้อยบาทแม่เหล็กใหญ่ ตัวนี้อยู่อยู่ที่ดอกละสองพันสี่ร้อยบาท แบบที่สวยกันเลยนะครับผม พี่ๆชอบท่านไหนก็จัดเลย เดี๋ยวมาชมกันในคลิปหน้านะครับผมขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่เกียรติมารับชมเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมขอบคุณครับ